วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเคาน์เตอร์ไม้ระแนง ซึ่งเราเอามาโชว์เยอะมากบ่อยมากนะคะใน Mister Counter ของเราต้องบอกว่าการที่เราจะเลือกเคาน์เตอร์ให้มีดีไซน์ไม้ระแนงเนี่ยแน่นอนความสวยงามก็เกิดขึ้น บางท่านก็บอกว่ามันรู้สึกทันสมัย บางท่านรู้สึกว่ามินิมอล บางท่านมีความรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดูอบอุ่นดู homey มากๆนะคะ ในการตกแต่งเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศคลินิกหรือว่าเป็นหน่วยงานต่างๆ วันนี้ค่ะยิ้มอยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเห็นตัวเคาน์เตอร์ไม้ระแนงอย่างตัวเนี้ยตัวที่ยิ้มนั่งทำงานอยู่เลยกำลังนั่งพูดอยู่เนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์อีกหนึ่งชุดนะคะที่มีดีไซน์เป็นไม้ระแนงนั่นเอง แต่หลายๆ ครั้งที่ลูกค้าเห็นรูปรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นนู้นแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันสวยมันมินิมอลจังเลยเออมันดูเขาเรียกว่าลายไม้สวยจังเลย แต่ลูกค้ารู้ไหมคะมันเกิดจากการเลือกลายไม้ที่แตกต่างกันนะคะ ลายไม้ที่ต่างกันเนี่ยเวลาที่เรามองมาที่ตัวเคาน์เตอร์เราก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันไปเหมือนกัน วันนี้ก็เลยลองทำตัวอย่างตัวไม้ระแนงนะคะ ในโทนสีที่แตกต่างกัน แต่ว่ายังเป็นกลุ่มลายไม้มาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเวลาที่ยิ้มหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วลูกค้ามองเทียบกันเนี่ยพอถึงเวลาแล้วอ๋อลายไม้ที่แตกต่างกัน มันก็ให้อารมณ์ที่ต่างกันจริงๆ เดี๋ยวยิ้มจะเริ่มจากสีนี้ก่อนเลยค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายไม้ ลายเดียวกับตัวเคาน์เตอร์ที่ยิ้มนั่งอยู่เลยนะคะ ลายนี้จะเป็นลาย honey oak นั่นเอง ซึ่งลายนี้ต้องบอกว่าใครที่ต้องการเห็นลายไม้แล้วมีความรู้สึกว่าต้องการสิ่งที่เรามองไปแล้วมีความแบบฉ่ำอะแบบนึกออกไหมคะแบบมองไปแล้วรู้สึกฉ่ำได้ยินแล้วได้เห็นด้วยตาแล้วมีความรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันแบบมีความแบบจุยซี่นิดๆมีความฉ่ำๆในตัวเนื้อไม้จะแบบมองไปแล้วก็ดูไม่ได้แบบแห้งๆ matte ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เปียกนะคะ ของจริงแห้งนะคะ ของจริงไม่ได้เปียก ก็แนะนำเป็นลาย honey oak ซึ่ง feel แล้วก็อารมณ์จะเหมือนตัวเคาน์เตอร์ที่ยิ้มนั่งทำงานอยู่ มันจะเป็นลายไม้ที่มีความอมแดงเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความรู้สึกว่าแบบมันมีการผสมผสานระหว่างโทนลายไม้โทนน้ำตาล โทนแดง โทนอ่อน โทนเข้มผสมกันยิ้มก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าถามว่าลายไม้ลายไหนที่ฉ่ำที่สุด ก็ต้องเป็นลาย honey oak ลายนี้เลยนะคะ แต่ จะให้อธิบายทุกๆลายเนี่ยลูกค้าฟังก็อาจจะได้ไอเดีย แต่ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อยไปกับยิ้ม เดี๋ยวยิ้มจะหยิบอีกหนึ่งคู่สีดีกว่าหนึ่งคู่สีที่อันอย่างอันเมื่อกี้เป็น honey oak เนอะลายไม้จะค่อนข้างเข้มเลย แต่ถ้าเกิดว่าการตกแต่งของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการลายไม้ที่ถ้าใครมีความรู้สึกแบบ ขอแบบมินิมอลเลยอะแบบเห็นแล้วแบบบางคนเรียกมินิมอลบางคนเรียกมูจิ บางคนเรียก Japandi หรือใดๆนะคะ เอาเป็นว่าเป็นการตกแต่งลายไม้สไตล์ไม้อ่อนๆสองคู่สีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่ลูกค้าลังเลมากที่สุดคือใกล้เคียง ยิ้มวางให้เห็นอย่างนี้ในกล้องเห็นอยู่เนาะว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ความแตกต่างนั่นก็คือลายนี้จะมีความสว่างมากกว่า จะเป็นสีขาวๆมากกว่าชื่อลายว่าโอ๊กฝรั่งเศสนะคะ ส่วนลายนี้จะมีความสีครีมมากๆ เหมือนมันเป็นสีครีมที่เป็นลายไม้อะค่ะ อันนี้เหมือนเป็นสีครีมที่เป็นลายไม้ ลายนี้จะเป็นชื่อลายไม้ว่าลายไม้เมเปิล เพราะฉะนั้นเนี่ยสองลายนี้จะเป็นสองลายที่ลูกค้ามีความลังเลเพราะค่อนข้างใกล้เคียงกัน อะไรที่แบบ อยากได้ลุคคุณหนู อยากได้แบบลายไม้อ่อนๆ มินิมอลสุดขั้นสุดละแบบสายคาเฟ่เลยอะไรอย่างเงี้ย จะลังเลสองลายนี้มากๆ แต่ความแตกต่างอย่างที่ยิ้มบอกค่ะ โอ๊กฝรั่งเศสเนี่ยจะมีความสว่างมากกว่า มีความขาวมากกว่า ส่วนเมเปิลเนี่ยเขาจะมีเป็นความอมครีม จะเป็นสีครีมครีมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าต้องดูองค์ประกอบในการตกแต่งใน part อื่นๆ ภายในสถานที่ของเราด้วยว่า เฮ้ย จะเอาขาวไปเลยไหม หรือจะมีความอมครีมนิดๆ แล้วมีความรู้สึกว่าอ่อนละมุนมากขึ้น นี่ก็จะเป็นคู่สีที่ลูกค้าลังเล ส่วนอีกหนึ่งคู่สีก็จับมา match ชนกันเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบลายไม้โทนเข้มๆ เข้มในที่นี้ของยิ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นเข้มที่แบบ ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยนะคะ คือเป็นลายไม้ที่สมมุติว่าถ้าตอนนี้เรามีแม่บ้านอยู่ เราสามารถที่จะไล่ออกได้นะคะ ไล่ออกได้เลย คือเป็นลายไม้ที่เข้ม เวลาที่ใช้งานไปเนี่ยในเรื่องของการทำความสะอาดแน่นอนว่าทุกคนต้องทำความสะอาดเนอะสิ่งสิ่งของที่เราใช้ แต่เวลาที่เขาเลอะเทอะหรือมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นเม็ดฝุ่นได้ยากมาก คือแบบมันจะค่อนข้างกลืนไปกับสีของตัววัสดุของลายไม้เลย ลายนี้จะเป็นลายคาปูชิโน่ค่ะ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเรานึกถึงคำโบราณของของเขาเรียกว่าวัยพ่อแม่เราได้เลยหรือคุณปู่คุณย่าได้เลย เวลาที่เรียกบางอย่างบางสิ่งว่าอันนี้เป็นสีกาแฟ เราก็จะรู้เลยว่ามันไม่ได้น้ำตาลมากนัก มันไม่ได้ออกนวลๆมากนักเนี่ยเนี่ยคือแบบมันเป็นสีอย่างนั้นนะคะ มันแบบเป็นสีคาปูชิโน่จะรู้สึกได้เลยว่ามันแบบไม่ได้ดูเลอะเทอะได้ง่ายอะไรอย่างนั้นนะคะ กับลายนี้ค่ะ จะค่อนข้างมันอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกัน แต่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันคือดูแล้วไม่ค่อยจะเลอะเทอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นลายไม้ไอวอรี่ อันนี้ใครที่แอบกระซิบนิดนึงใครที่ชอบแบบเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นตาไม้ชัดๆ หรือว่าถ้าให้เทียบกันเหมือนเวลาที่เราตกแต่งสถานที่ของเราห้องของเราแล้วเราเป็นสายที่ชอบพื้น เอส พี ซี ชอบพื้นแบบลามิเนตลายไม้แล้วเห็นตาไม้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยเวลามองไปเรารู้สึกได้ feel คุณควรเลือกลายไม้ไอวอรี่ลายนี้เลยเพราะว่าผืนใหญ่ๆของเขาเขาจะเห็นตาไม้ชัดเนี่ยเขาจะเห็นตาไม้แบบเนี้ยเขาจะเห็นตาไม้ลายไม้ชัดมากถ้าใครชอบ feel ประมาณนี้นะคะคุณเลือกไอวอรี่ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคุณจะเห็นลายไม้ชัดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยห้าลายไม้ที่ยิ้มแค่ pick up ขึ้นมาเป็นตัวอย่างก็ ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันในการเลือกว่าอ๋อเราจะใช้ไม้ระแนงลายไหนดีแน่นอนการที่อยากได้เคาน์เตอร์ลาย ที่เป็นไม้ระแนงซี่ๆอย่างเงี้ยอาจจะมีหลายรุ่น มีหลายดีไซน์ มีหลายขนาดหรือใดๆ แต่พอเรา pick up ขึ้นมาได้แล้วว่าชอบรุ่นนี้ชอบอันนี้เลย มันก็ยังมาในเรื่องของว่าแล้วเราจะเลือกเฉดไหน วันนี้ยิ้มมาตั้งใจบอกในเรื่องการเลือกลายไม้มีทั้งหมด ห้า เฉดที่ยิ้มยกมาเป็นตัวอย่างแล้วเป็นลายที่ขายดีทั้ง ห้า ลาย แต่ถ้าใครมีความรู้สึกแบบคุณยิ้มไม่ได้ต้องการลายไม้ ต้องการความ modern ต้องการแบบสีพื้น อาจจะเป็นสีอื่นๆมีไหม วันนี้อาจจะไม่ได้เคยทำชิ้นงานบ่อยมากนัก แต่ว่าก็ทำตัวอย่างมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้วัสดุสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ มาลองทำเป็นไม้ระแนงแบบนี้ พอเอามาเป็นแบบนี้ปุ๊บ เออ อารมณ์มันก็ถามว่ามันก็ยัง modern ได้ แต่ดูมีมิติ ดูมี detail ดูมีอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ ก็น่าจะดูว่ามีนะคะ ก็ลองทำตัวอย่างเป็นสีขาวแล้วก็สีดำเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพว่า อ๋อ เวลามันไม่ได้เป็นลายไม้เนี่ย มันสามารถสั่งเป็นดีไซน์ระแนงได้เหมือนกันนะ โดยที่เราอาจจะเลือกสีพื้นที่เราอยากได้ หรือแม้กระทั่งฉีกออกไปจากขาวดำอาจจะเป็นแบบ สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองอะไรเงี้ย เราก็สามารถสั่งได้ แม้กระทั่งว่า background ที่ยิ้มนั่งอยู่ตรงนี้ที่เป็นลายหินอ่อน ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบจริงๆ อยากจะสั่งให้มันเป็นลายหินอ่อน แล้วก็ทำให้มันเป็นไม้ระแนงแบบนี้ก็สามารถทำได้ การที่ยิ้มบอกว่าแบบนี้ก็ทำได้ แบบนี้ก็ทำได้ ลายหินอ่อนด้านหลังก็ทำได้ เพราะระแนงที่คุณเห็นไม่ใช่วัสดุสำเร็จรูป เราทำด้วยมือเป็นงาน handmade เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้เป็นสีอะไรมันก็เลยทำขึ้นมาได้ มันเลยมีเฉดสีให้คุณเลือกเยอะนิดนึง เพียงแต่ว่าแต่ละวัสดุแต่ละเฉดสีอาจจะมีราคาที่แตกต่างกัน เราก็มาลงรายละเอียดเรื่องงบประมาณหรือว่าดีไซน์หรือว่า budget ของแต่ละโปรเจกต์ของแต่ละชุดกันอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้มันคือไอเดียว่าไม้ระแนงเคาน์เตอร์ไม้ระแนงบางครั้งอะลูกค้ามีไอเดียแค่ว่าอยากได้เคาน์เตอร์ไม้ระแนง แต่ลูกค้าอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีลูกเล่นว่าถ้าเราเลือกลายไม้ที่เฉดสีต่างกัน หลากหลายลายตรงนี้มันก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่ยิ้มก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าดีใจที่ลูกค้ามีโอกาสฟังก่อน ก่อนที่จะเลือกว่าเราอะจะเลือกลายไม้ลายไหน หรือว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าอ๋อสีพื้นเราก็สามารถสั่งทำไม้ระแนงได้ แต่นี่คือแค่ไอเดีย คือเขาเรียกว่ามาจากประสบการณ์ที่ได้แนะนำลูกค้าแล้วก็ขายงานให้ลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังอยู่ แล้วอยากให้ยิ้มแนะนำคุณ แล้วก็ต้องการที่จะคุยกันในรายละเอียดที่มากกว่านี้ ติดต่อยิ้มได้ที่ Mister Counter ค่ะ